สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked
Naked
IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกกันนั่นเองนะครับอยู่กับเราสองคนนะฮะผมจากจักรจี้ครับ
ค่ะ มุ้ยมามุ้ยเหมือนเดิมค่ะ จับดูได้ไหมอ่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหา ให้ทายคืออะไร จับดูน่าจะรู้อ่ะ
มันคงไม่ใช่เปียโนอ่ะ
โอ้โห เป็นโนขนาดนี้ไม่น่าใช่นะครับ
เออมันคือคีย์บอร์ดได้เลยพี่จักร
ทำไมถึงรู้อ่ะ
มันเหมือนคีย์มี spacebar ด้วยนี่ไง
<laughs> มันคือคีย์บอร์ดถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมาให้ดูด้านในกันดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แต่มันคีย์บอร์ดมันแบบมันมีหลาย
อ่ะเอา
step อะโอ้
นี่เป็นไงล่ะ
โห มันดูแบบว่าไฮโซล้ำลึกมากๆเลยนะคะ
<laughs> มันคือคีย์บอร์ดฮะ ตัวนี้เป็น gaming keyboard นะครับผมจาก CM Storm ฮะ รุ่น Quick Fire XTi นั่นเองนะครับ
ค่ะ โอ
ตัว้นี้เป็น Mechanical Keyboard นะฮะ เป็นคีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ นี
อืม มั่นหนักหนักกว่าคีย์บอร์ดธรรมดาด้วยนะคะ
มุ้ยอาจจะยังงงๆอยู่ว่า เฮ้ย คีย์บอร์ดเล่นเกม Mechanical Keyboard คืออะไรยังไงไม่รู้เรื่องมันแตกต่างจากคีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไปยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่
คือรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็คือจะเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไป
ใช่ แต่มันสูงกว่าเนาะ
นะ ใช่
ปุ่มมันสูงขึ้นมา
ตัวปุ่มตัวแป้นเนี่ยทุกอย่างจะมีขนาดที่สูงกว่าปกตินะฮะ เพราะ
ค่ะ
Mechanical Keyboard เนี่ยมันจะมีกลไกมากกว่าคีย์บอร์ดปกติโดยทั่วไปครับ
ยังไงอะคะ
ตัวปุ่มเนี่ยมันมีสวิตช์ครับน้องมุ้ย
เออ ใช่กดไปแล้วมันรู้สึกแบบแก๊กแก๊กก่อนแล้วมันค่อยสุดอะ
ใช่ ใช่ คือตัวเนี้ยมันเรียกว่าเป็นสปริงแล้วกันแต่จริงๆแล้วมันคือสวิตช์เวลาเรากดไปเนี่ยมันจะดีดกลับมา
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยมันต้องการการตอบสนองต่อตัวแป้นที่ค่อนข้างเร็ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเสี้ยววินาทีที่เรากดเนี่ยมันก็มีค่า
อืมขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ขนาดนั้นเลยอ่ะไหนๆมุ้ยไม่เคยเห็นพี่จะแกะให้ดูแล้วกันตัวนี้ Mechanical Keyboard ของ CM Storm นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แกะปุ่มให้ดูว่าด้านในสวิตช์เป็นยังไง และสวิตช์มันจะมีหลายสีด้วย
ค่ะโอ้พี่จับแกะอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แกะได้เลยนี่ไงเห็นไหม
หนูไม่เกี่ยวนะพังแล้วหนูไม่เกี่ยว
มันไม่ได้พัง มันไม่ได้พังมุ้ยเนี่ยอันนี้คือที่เราเรียกว่าสวิตช์ เห็นป่ะ
อ๋อนี่ไง เมื่อกี้ที่มันรู้สึกแก๊กแก๊กคือเจ้าตัวไอ้เขียวๆนี่เอง
ใช่ซึ่งสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีหลายสี
ค่ะ
และแต่ละสีเนี่ย แรงดีดแล้วก็เสียงเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อ อย่างนี้ถ้าปุ่มข้างล่างก็จะอีกสีหนึ่งเหรอคะ
ไม่ใช่สำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวหมดเลยแต่บัดนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันอาจจะมีสวิตช์ที่แรงที่สุดก็คือสีดำ
อ๋อ อ๋อ
แข็งที่สุดแรงที่สุดคือสีดำ
ก็จะดีดกลับมาแรงที่สุด
ใช
โอ่้
แต่นี่เป็นสีเขียวมันก็อาจจะไม่แรงสุดแต่ว่ามันก็ให้ความนุ่มที่มากกว่า
มันกดแล้วมันรู้สึกดีอ่ะ มันแบบอยากจิ้มเล่นเรื่อย
<laughs> รู้สึกดีใช่ไหมเวลาพิมพ์มันก็
ๆมันไม่เหมือนคีย์บอร์ดที่บ้านอ่ะ
เวลาคีย์บอร์ดที่บ้านกดมันไม่ค่อยมันอ่ะ
ใช่ใช่มันเตี้ยเนาะ
กดแล้วมันเมื่อยนิ้ว แต่เนี้ยกดแล้วมันไม่เมื่อยนิ้วด้วยนะฮะก็นี่แหละคือคีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกมแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับสำหรับตัว
ค่ะ
Quick Fire XTi ตัวนี้นะครับผมนอกจากตัว Switch แล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของฟังก์ชันเมนูต่างๆที่เราสามารถตั้งค่ามันได้
ค่ะ
คือตัวเนี้ยตัวปุ่มอาจจะเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปแต่ถ้าเกิดมุ้ยลองสังเกตดูดีๆนะฮะว่าคำว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะมีเพิ่มเข้ามาที่มันไม่เหมือนกันเห็นไหม
อ่ะฮะ ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะเอาให้มันชัดที่สุดเลยละกันคือตรงนี้ P1 P2 P3 P4
ค่ะ
คีย์บอร์ดปกติทั่วไปจะไม่มี4ปุ่มนี้
อ๋อ
4ปุ่มนี้คืออะไร4ปุ่มนี้คือการตั้งค่าปุ่ม macro เป็นโปรไฟล์
โอ้
คือเราสามารถเซตปุ่มได้ตามใจชอบของเรา
ว่ากดปุ่มนี้จะให้เป็นเมนูไหนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่หรือว่ากดปุ่มนี้เท่ากับปุ่มอะไรอะไรรวมกัน
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราตั้งค่าคือตัวนี้มันจะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์เราลงในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ตั้งค่าผ่านทางซอฟต์แวร์
อ๋ออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเครื่องหนูอย่างเงี้ยชอบ hang บ่อยต้องกด Control Alternate Delete บ่อย
ใช่
ก็ตั้งไว้อันนี้
ถูกได้ทำได้เลยสบาย
อ๋อ เอออย่างหนูก็กดแค่อันเดียวอะ Control Alternate Delete
<laughs> แต่ว่าปกติเขาไม่ค่อยเอามาใช้งานกันแบบนั้น
อ้าวเหรอคะ
ปกติคือเป็นพวกคำสั่งในเกม
อ๋อพอเกมสำหรับพอ
กด skill กดอะไรอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่แหละตัวสำคัญเลยแหละนี่ shortcut ง่ายๆ
อืมอืม ค่ะ
สามารถตั้งได้4แบบ4ปุ่มด้วยกัน
อืม
นะฮะเห็นไหมบอกแล้วมันคือมันเกิดมาเพื่อเล่นเกมไงมุ้ยแต่คือทำแบบที่มุ้ยบอกก็ทำได้
อ๋อ
แต่ว่าเอาไว้ส่วนมากเขาเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมมากกว่า
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีพวกปุ่มพวกเนี่ยเห็นไหมฮะพวก multiplayer
ค่ะ
เพื่อ entertainment น่ะอย่างเช่นอันเนี้ย
ฟังเพลงดูหนังใช่ไหม
ใช่เลื่อนเพลงไปข้างหน้า
ค่ะ
เลื่อนเพลงไปข้างหลังนี่กดหยุดเห็นป่ะ
อืม
อันนี้กด play แล้วก็กด pause
ค่ะ อันนี้ใช้กับดูหนังในยูทูบอะไรอย่างงี้ก็ได้
นี่ ได้
อ๋อโอเคเลย
สบายไม่มีปัญหาฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เหมือนกับเป็น multimedia control ขึ้นอยู่กับเราจะใช้กับอะไรแค่นั้นเอง
อืมโอเคเลย
นี่อันนี้คือลักษณะเด่นๆนะฮะของตัว
ค่ะ
CM Storm นะครับผม Quick Fire XTi แต่ว่าไม่ได้หมดเท่านี้
อืม
คือตัวเนี้ยอ่ะให้ขอหยิบมาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละอ้าวพังรอบสอง
หนูไม่เกี่ยวนะ
<laughs> คือนอกจากตัวสวิตช์เนี่ยมุ้ยลองดูเห็นอะไรตรงนี้ไหมกลมๆใช่คีย์บอร์ดตัวนี้มีไฟด้วย
ไฟเหรอคะ อ๋อเล่นในที่มืดอะไรอย่างงี้
ใช่เล่นที่มืดก็ได้แล้วก็ไฟเนี่ยเราสามารถเลือกสีไฟได้ด้วยแต่ว่าก่อนจะมีไฟได้เนี่ยนะฮะเราต้องเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนครับมุ้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องขอเรียนเชิญคุณคอมพิวเตอร์ครับ
ขอเรียนเชิญเลยทีเดียวนะคะ
เป็นแขกรับเชิญไปเลยนะฮะเอามาแล้วคอมพิวเตอร์
อ่า ไหนอะที่จากคอมมาแล้วไม่เห็นมีไฟเลย
เดี๋ยวมุ้ยมันไม่ฉลาดขนาดนั้นมันต้องเสียบสายก่อน
อ้าวเหรอ อ่ะเรานึกว่าไวเลสอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นี่สายอยู่นี่เอามาด้วยนี่
โหพกมาเองเลยนะคะ
แน่นอนเป็นสายของรุ่นนี้แหละ
อ๋อ
มีเป็นหัวทองด้วยนะฮะรุ่นนี้นี่เดี๋ยวมาเสียบกัน เดี๋ยวมุ้ยไปเสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์
เอ
กับช่อง USB นะ
อุ๊ย
ทำอะไรมุ้ย
หาช่อง USB อยู่ อ่ะเสียบแล้วค่ะ
เจอยัง
ไม่เห็นติดเลยพี่จักร
ยังสิใจเย็นติดแล้ว
โอ๊ยติดแล้ว อ่ะ
เฮ้ยเป็นแบบกดแล้วติดด้วยอ่ะ
กดแล้วมีไฟอ่ะ
จ้ามากเลยอย่างเงี้ย
มันมากกดแล้วมีไฟตามปุ่มเลยนะคะ
ใช่แจ๋วไหม
พี่จักรกดซิกด โอ้โหในนี้นี่คือขึ้นรัวเลยนะคะ
เราลอง test ให้ดูครับคืออันเนี้ยมันตั้งไว้คือเป็นกดแล้วก็จะมีไฟเป็นสีน้ำเงินคือปุ่มพวกนี้เราสามารถตั้งได้
ค่ะ
รวมไปถึงเราสามารถตั้งเป็น
อ๋อ
backlight ให้มันติดส่องสว่างก็ได้แล้วมันก็จะแบ่งเป็นโซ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 นได้
แต่แบบนี้เท่กว่า
อันนี้แล้วแต่คนชอบไงบางครั้งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ถ้าเกิดอยู่ในที่มืดเนี่ยเราไม่เห็นปุ่มแต่ถ้าเกิดมันมี
อ๋อไม่เห็น
backlight เป็นไฟพื้นหลังขึ้นมาตลอดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยปุ่มไหนอยู่ตรงไหนด้วย
ค่ะ ดีอ่ะ ชอบ
แต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เจ๋งอย่างหนึ่งฮะคือเราสามารถตั้งค่าไฟอ่ะ
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนโหมดไฟอ่ะจากตัวคีย์บอร์ดเองเลยได้
อ๋อ อย่างนี้ก็สะดวกสบายขึ้นกว่า
ไม่ต้องลง driver เลยด้วย
อ๋อ
วิธีการฮะเนี่ยมันจะมีโหมดอยู่เห็นไหม
ค่ะ
นี่เราก็สามารถ กดโหมดเพื่อเปลี่ยนโหมดของไฟได้
โอ้ยมันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นไฟวิ่งเวลากดแล้วมันจะวิ่งออกวิววิวนะฮะ
โอ้ยนี่ไง ค่ะ ให้กล้องดูไหม
เห็นเปล่า
เนี่ย
เป็นอะไรที่แบบเก๋มากอ่ะวัยรุ่นชอบมากเลย
เนี่ย
อันนี้โหมดไฟวิ่งอย่างนี้ลองเปลี่ยนโหมดดู
ค่ะ
อันนี้ลองกดดู
อ๋อ อันนี้เป็น cross เลขบวก
อันนี้ เป็นบวกเวลากดมันก็จะแบบเป็นเส้นเลยนะฮะอันนี้เห็นชัดเลยนะครับ เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก อันนี้ไม่มี
ไม่มี
ไฟดับ อันนี้ไฟติด
อันนี้ไฟติดตลอด
แผนเป็น backlight มาเต็มเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีนี้อีกไฟจะค่อยๆสว่างค่อยๆติดค่อยๆสว่างค่อยๆติด
อ๋อ มันจะแบบว่าขยับของมันเอง
ใช่อันนี้เป็น pulse เหมือนลมหายใจ
ค่ะ
อย่างนี้เลยเป็นต้นนะฮะแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนด้วยการผสมสีได้
โอเค ค่ะ
นะฮะอันนี้คือนี่ นี่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม คือมันลูกเล่นมันเยอะมากอะในการที่เราลองเล่น
แบ่งโซนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้สึกจะเป็นอีกโหมดหนึ่งนี่ไง
นี่แบบมันจะแบ่งให้เลยเนาะ
ใช่ๆแล้วไฟก็จะแบบวิ่งวิ่งว้า
โอ้
เท่มากอยู่ทำค่ำคืนเล่นเกมคนเดียว
ค่ะ ไม่เบื่อ
ไม่เหงาใช่มีคีย์บอร์ดเป็นเพื่อนฮะเพราะคีย์บอร์ดมีไฟ
คนอะไรเล่นกับคีย์บอร์ด คุยกับคีย์บอร์ดอย่างนี้ มันเป็นอะไรช่องอะไรก็ไม่รู้
นั่นไงมุ้ยนี่ชอบเล่นจริงๆคือตัวนี้คีย์บอร์ดดีอย่างหนึ่งฮะคือตัวสายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเขาตัวคีย์บอร์ดมันให้ที่เซาะร่องมา
อ๋อนี่ใช่ไหม
เพื่อให้สายมันสามารถหลบได้เวลาเราวางคีย์บอร์ดมันจะได้ไม่ทับโดนสาย
นี่ ค่ะ อ๋อนี่พอดีเลยอย่างนี้
แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเสียบคอมที่อยู่ด้านซ้ายมือ
ค่ะ
เราอาจจะแบบเอ้ยขยับสายไปด้านซ้ายมือได้ด้วยนี่อย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหม
มันถึงมีช่องมาให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ลองกดเข้าไปดู กดเข้าไป เห็นไหมมันก็คือเอาสาย USB เนี่ยหลบมาอยู่ข้างในเวลาเราวางมันจะได้ไม่ทับโดน
เออไม่ทับจริงๆด้วยเสมอเลย
เห็นป่ะ สบายหายห่วงเลยนะฮะ เป็นไงสัมผัสแล้วรู้สึกยังไงบ้างมุ้ย
ชอบตรงที่แบบกดแล้วมันมีไฟเป็นตัวอักษรนี่แหละ แต่มุ้ยว่านะแบบมันไม่เมื่อยนิ้วเหรอพี่จักรมันสูงอ่ะ
นะฮะ เมื่อยเหรอ
ก็ถ้าพิมพ์งาน
อ๋อมันชันอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างมุ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นเกมใช่ไหมถ้ามุ้ยพิมพ์งานมันอาจจะแบบเมื่อยหรือเปล่า
อ๋อถ้าเกิดมุ้ยบอกแบบนี้เนี่ยนะคือคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถยกระดับได้
อ้าวเหรอคะ
ทำให้มันตั้งชั้นเข้าหาตัว มุ้ยมากยิ่งขึ้นมันจะได้สัมผัสได้อย่างง่ายมากขึ้น
โอ้ เออช่วยนะช่วยรู้สึกแบบ
เชื่อไหม
เนี่ยเออดีขึ้นดีขึ้น
<laughs> คือมุ้ยเนี่ยปกติแล้วก็ปกติพิมพ์แบบคีย์บอร์ดแผงเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ปกติจะแบบแบนๆ
เตี้ยๆแบนๆใช่แล้วนิ้วมือของมุ้ยเนี่ยจะได้แข็งแรงมากขึ้นด้วยมุ้ยจะได้ยกระดับนะฮะจาก
ไม่ชินแต่ใช้ไปสักพักอาจจะชินเนาะ
เกรียนธรรมดากลายเป็นเกมเมอร์สักทีหนึ่งนะฮะ
แค่เป็นเกียร์ขั้นเทพ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะแต่ที่แน่คือคีย์บอร์ดตัวนี้ตอบสนองสำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
แต่ใครไม่เล่นเกมและชอบอุปกรณ์แบบนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
มุ้ยชอบตรงที่ว่าไฟเนี่ยมีลูกเล่นเยอะแต่ติดอยู่ตรงนิดนึงค่ะตรงที่ว่ามันต้องยกนิ้วสูงเวลากดอาจจะเมื่อยนิ้วนิดนึงเพราะว่ามุ้ยเนี่ยเคยชินกับการใช้โน้ตบุ๊กอะค่ะ
ตอบโจทย์ความเป็นเกมเมอร์ฮะโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของสวิตช์ที่ได้มาตรฐานดีไซน์ที่ได้มาตรฐานฮะรวมไปถึงไฟที่มีลูกเล่นที่มันหลากหลายมากชอบตรงนี้แล้วมันตั้งค่าง่ายมากกดโหมดเปลี่ยนอย่างเดียวจบครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวคีย์บอร์ด Quick Fire XTi จาก CM Storm ค่ะ
Gaming Mechanical Keyboard สำหรับเกมเมอร์ตัวจริงนั่นเองนะครับผมอย่าลืมฮะก่อนจากกันนะฮะกด subscribe ด้วยปุ่มแดงๆด้านล่างนี้จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวครั้งหน้ากันนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะกับรายการ Naked
Naked IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT
ให้คุณได้รู้กันจนหมดเปลือกนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เย้ เกมเมอร์ตัวจริงเกรียนนี่เกรียนตัวจริงนั่นแหละ
ขอ